วันนี้จะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์อาหารอิหร่านกับร้าน Mohsen Restaurant กับร้านอาหารสัญชาติอิหร่านย่านสีลม ร้านที่มีเมนูอาหารรสชาติแบบต้นตำรับแท้ๆ ซึ่งถามว่าถ้ามาร้านนี้ต้องสั่งเมนูอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากอาหารทานเล่นกันก่อนเลยครับ อย่าง Kashke bademjan เป็นมะเขือยาวบดโรยหน้ามาด้วยหอมเจียว จะมีรสชาติคล้ายคลึงกับตำมะเขือของทางบ้านเรา เสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังอิหร่าน กินคู่กันแล้วถือว่าเป็นของทานเล่นที่เริ่มต้นมื้ออาหารได้ดีเลยทีเดียวครับ ต่อมาเป็นเมนู Koobideh Kebab เป็นเมนูที่นำเนื้อวัว เนื้อไก่ พาสลีย์และหัวหอม มาสับรวมกันแล้วจึงนำไปย่าง จนได้ชิ้นเนื้อที่มีความนุ่มกำลังดี หอมเนย แถมได้กลิ่นเครื่องเทศแบบเบาๆ เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวบาสมาติ ที่หุงด้วยโยเกิร์ตและเนยทำให้ได้ข้าวที่มีความหอม มันรสชาติละมุนกำลังดีครับ อีกหนึ่งเมนูคือ Negini Kebab เป็นเมนูที่คล้ายกับ Koobideh Kebab ครับ แต่ตัวเนื้อจะมีการเพิ่มเนื้อแกะสัตว์เข้ามาด้วย ซึ่งจะได้รสชาติของเนื้อแกะและเนื้อวัวที่ลงตัว หอมกำลังดี เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวบาสมาติเช่นเดียวกันครับ ส่วนเครื่องเคียงที่ร้านให้มาฟรีจะมีโหระพา หัวหอม และเลมอน แต่แนะนำให้สั่งมาสเอสเฟนาชเป็นโยเกิร์ตผสมผักโขม และชิราซี่สลัด สลัดแตงกวาที่มีหอมแดง มะเขือเทศ และสมุนไพรผสมอยู่ด้วย บอกเลยว่า 2 เมนูนี้ช่วยตัดเลี่ยนของอาหารจานหลักได้ดีมากเลยครับ เพื่อนๆ คนไหนอยากลองมาทานอาหารอิหร่านสามารถตามกันมาได้ที่ร้าน Mohsen Restaurant ร้านอยู่ซอยประชุมบนถนนสีลมได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณรีวิวจากคุณ Aoythip Mahamai ใครอยากติดตามคุณอ้อยทิพย์สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เลตตี้ได้เลยครับ